เราจะเริ่มทำจากเส้นนี้ค่ะ ก็โค้งริบบิ้นมาแบบนี้เลยค่ะ สอดไปใต้เส้นตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ดึงกระชับมา ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ อีก3เส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาเอาเส้นสีน้ำเงินค่ะ เราจะตัดปลายแหลมด้านหนึ่งปลายตรงด้านหนึ่งนะคะ เราจะเอาด้านที่เป็นปลายแหลมค่ะ สอดขึ้นจากทางนี้ ให้ปลายริบบิ้นออกตรงช่องนี้ค่ะ ก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ให้ปลายตรงนี้ค่ะ ให้หลบเข้าไปด้านในนะคะ จะทำแบบนี้ให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ พอได้ทั้ง4เส้นขึ้นมาแบบนี้ ก็จะกลายเป็น4คู่แบบนี้นะคะ